สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมผู้จัดการอ๋องมหานครนะครับ ก็วันนี้เอ่อมีรถอีกหนึ่งคันเอ่ออยากจะมารีวิวนะครับ ก็เป็นรถที่ต้องใช้คำว่ารถทำมาหากินนะครับ แต่รถทำมาหากินคันนี้นะครับ มีอะไรพิเศษนะครับ แบบไหนอะไรอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็เอ่อด้านหลังนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ที่ว่าเป็นรถทำมาหากินแต่มันพิเศษยังไงนะครับ อย่างที่สนอย่างที่เห็นนะครับ ผมก็สีก่อนเลยนะครับ สีนี่ต้องบอกว่าเป็นสีที่กำลังแบบว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ชั่วโมงนี้ต้องให้เขานะครับกับ Isuzu นะครับ สีเทาขอเรียกเป็นเทาแลมโบแล้วกันนะครับ ผมเพราะว่าเอ่อทั่วประเทศเรียกกันอย่างนั้นนะครับ ก็มันสวยจริง ๆนะครับ ก็ทำให้สมเทาแลมโบนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีทั้งล้อแม็กนะฮะล้อแม็กนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็คอกนะครับคอกทรงสูงนะครับ อันนี้ต้องใช้คำว่าเออจัดเต็มนะครับ ในการบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบเปลี่ยนโช้คเชิญเพลานู่นนี่นั่น อะไรเราจัดเต็มจัดครบจัดเซ็ตนะครับ จัดได้ครบเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงเลยนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ กำเงินออกมาเบาๆนะครับกำเงินมาเบาๆนะครับ แล้วก็มาออกรถได้เลยที่เรานะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภาพบรรยากาศนะครับสำหรับน้องน้องของเรานะครับ น้องสศิวิมลนะครับ เอส ซี สศิวิมลนะครับที่เอ่อกำลังช่วยนะฮะลูกค้านะครับผูกอย่างขมักเขม้นนะฮะดูนะครับก็เอ่ออย่างที่เห็นเลยนะครับล้อแม็กแบบนี้นะครับกับรถบรรทุกเอ๊มันก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะฮะกับ
เลนโซ่
ตัวสิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับของเลนโซ่นะเออเลนโซ่ก็ถือว่าเป็นเอ่อ
บี วันเอส วี
ล้อแม็กที่ได้มาตรฐานนะมีความแข็งแรงนะฮะก็กับสเต็ปยาง สองสามห้าห้าศูนย์ นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ Project D นะฮะล้อสวยงามเลยนะฮะแต่ว่าด้านหลังมาดูกันนิดนึงนะครับอย่าลืมนะครับล้อด้านหลังมันจะไม่เท่ากันแน่นอนอยู่แล้วนะครับรถสำหรับรถ ลักษณะนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของยาง สองสองห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับขอบ สิบห้า นะฮะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นล้อแม็กผ่าป่ะหรือว่าเป็นล้อแม็ก
แม็กเอ่อแม็กบรรทุกเลยพี่
ล้อแม็ก
เลนโซ่
อ๋อเอ่อต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กนะฮะตัวนี้เป็นล้อแม็กสำหรับบรรทุกเลยนะครับเขาทำมาเพื่อการนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับแน่นอนอยู่แล้วมันมั่นใจได้นะครับก็สไตล์แบบเซ็ตแบบว่าหล่อๆเท่ๆนะฮะขับไปนี่ผมบอกเลยว่าเอ่อต้องมีคนมองอ่ะบอกได้เลยนะครับสเต็ปเนี้ยกับสีเทาแลมโบของเรานะครับแล้วก็ในส่วนของคอกนะฮะเห็นไหมฮะอือหือนะครับจัดเต็มเลยนะอันนี้น่าจะสูงอยู่ เมตรสามนะครับสามห้านะประมาณเมตรสามห้าหนึ่งเมตรสามสิบห้านะครับผมก็อันนี้จะเป็น ตัวเหล็กนะครับอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะ
เหล็กแสตนเลส
นะครับ อ่าแล้วมันจะเป็นการผสมผสานกันนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับการผสมแจมกันนะครับของเหล็กและสแตนเลสนะฮะโอเคนะครับเรามาดูกันใต้ท้องนิดนึงว่าเฮ้ย นะฮะมีอะไรใส่เข้าไปบ้างนะครับมีอะไรใส่เข้าไปบ้างนะฮะอย่างที่เห็นนะครับจัดเต็มนะครับจัดเต็มกันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คอัพนะฮะจัดไปเลยด้านหลังนะครับทั้งเอ่อตัวค้ำตรงตัวค้ำเอ่อด้านข้างเอ่อด้านทะแยงนะฮะกับตัวโช้คนะครับนะฮะที่สังเกตสีขาวสีเหลืองนะฮะแล้วก็เห็นไหมครับ ใครชอบเอ่อในส่วนของการ นะฮะ บรรทุกหนักๆแน่นอนนะฮะก็ต้องไม่พ้นในส่วนของแหนบนะฮะแหนบนะครับแหนบที่จัดไป นะครับ ตับใหญ่นะ <laughs> ต้องใช้ว่าตับใหญ่นะฮะโอเคนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเออรับรองนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะรับน้ำหนักได้ถึง สี่ถึงห้า ตันนะ นะครับ สี่ถึงห้า ตัน นะฮะอาจจะเกินกว่านั้นก็เป็นได้นะนะครับเป็นได้อ่ะโอเคนะฮะก็ใครสนใจนะครับกับ สเต็ปนี้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ เทาแลมโบนะฮะ หล่อทำมาหากินนะฮะ ไม่ได้จอดหล่ออย่างเดียวนะครับเอาไปรับทานกันได้ด้วยนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศกับน้องศศิวิมลนะครับอ่านี่น้องศศิวิมล นะครับก็เออนี่กำลังกำลังจะออกรถแล้วเนาะนะครับนี่เจ้าของเคสนะฮะเจ้าของเคสนะครับจัดเต็มจัดแต่งกันไปเลยนะครับสน
ใช่ค่ะ ค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ รถทำมาหากินรุ่นนี้สนใจติดต่อได้เลยนะคะ
อ่า อ่าสนใจติดต่อน้อง น้องศศิวิมลได้นะครับน้องศศิวิมลได้นะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแต่งให้เต็มๆแบบนี้เลยค่ะ
อ่าโอเคโอเค
สวยงามค่ะ
ได้ได้อ่าเดี๋ยวให้น้องไปดูแลลูกค้าก่อนนะครับโอเคนะฮะก็
ได้ไป
บรรยากาศในการ นะถ่ายรูปให้ลูกค้าเลยอ่าโอเคโอเค นะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านเจ้าของรถนะฮะท่านเจ้าของรถคันหล่อซิ่งสวยเก๋หรูเมื่อสักครู่นี้อ่าเป็นผู้หญิงเป็นเป็นคุณผู้หญิงซะด้วยอาจจะงงๆนิดนึงนะครับก็โอเคสวัสดีอีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีคุณพี่ธัญพรนะครับหรือพี่พี่เพชรเนาะขออนุญาตเรียกพี่เพชรแล้วกันนะฮะก็รถที่ออกไปเนี่ยขอสัมภาษณ์นิดนึงรถเอาไปทำอะไรแบบไหนอะไรไงเพราะว่าเห็นว่าจัดหูจัดเซ็ตจัดตรงคอกซิ่งนู่นนี่นั่นบรรทุกเพียบเลยนะครับน้ำหนักนะฮะเอาไปทำอะไรยังไงเดี๋ยวแนะนำนิดนึงครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ เออเอาไปรับซื้อเศษเหล็กค่ะ
รับซื้อเศษเหล็กอะไรพวกนี้นะฮะอ๋อถ้าเป็นเศษเหล็กก็คงจะต้องบรรทุกหนักใช่ไหมฮะโอเคโดยเฉพาะเศษเหล็กอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
เศษเหล็กค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับเลย
ค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้ทำอยู่ที่บ้านหรือว่าทำที่ไหนฮะ
ทำ ทั่วไปค่ะตามบริษัท
ทั่วไปใช่ไหมแล้วอย่างนี้เราเราเราไปหาเอ่อ สินค้าพวกนี้จากไหนพวกเศษเหล็กพวกอะไรพวกนี้
ตามบริษัทค่ะ
อ๋อเราวิ่งตามบริษัทใช่ไหมฮะอ๋อโอเคโอเควิ่งตามบริษัทนะฮะอย่างเงี้ยเอ่อถ้าเผื่อว่าเอ่อบริษัทไหนสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ก็คุณพี่เอ่อพี่เพชรเนี่ยวิ่งถึงบริษัทเลยใช่ไหมฮะก็ไปประเมินอะไรนู่นนี่นั่นอะไรว่ากันไปนะครับโอเคของพี่พี่พี่เพชรอยู่แถวไหนฮะ
ค่ะ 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 อยู่กระทุ่มแบนค่ะ
อยู่กระทุ่มแบนใช่ไหมฮะก็เอ่อฝากไว้ได้เลยนะฮะพี่เพชรนะฮะรับซื้อเอ่อในส่วนของเหล็กเศษเหล็กอะไรต่างๆนะฮะบริษัทไหนนะครับมาเห็นคลิปนี้นะฮะก็ติดต่อเข้ามาเบอร์พี่เพชรได้เลยใช่ไหมฮะนะครับโอเคก็ไป
ฝากเบอร์ไว้ได้นะคะ
ไปเมินราคาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวฝากเบอร์นิดนึง
ค่ะ เบอร์
ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ ศูนย์สามศูนย์ค่ะหนึ่งสี่หกห้า
โอเคเดี๋ยวพอพอคลิปนี้ออกไปปุ๊บพี่เพชรก็จะรับโทรศัพท์ไม่ทัน นะฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับ <laughs> ถามนิดนึงนะครับพี่เพชรเจอกับน้องศศิวิมลได้ยังไงครับเนี่ย
เออมาเข้ามาที่ศูนย์ค่ะ
อ๋อมาที่นี่เลยใช่ไหมครับลูกค้า
วันนั้นเห็นบอกว่าลูกค้าแจ้งว่าเราไลฟ์สดรถอีกคันนึงของของลูกค้าของบีมคุณอำไพ
อ๋อ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว อ๋อโอเค
ลูกค้าเห็นว่าเอ้ยแต่งครบแต่งเต็มลูกค้าก็เลยแบบเข้ามาวันพ่อพอดี
อืมอืม อ๋อ อ๋อจังหวะวันนั้นผมเป็นคนไลฟ์สดพอดีนะเห็นเห็นไลฟ์สดแล้วเข้ามาหรือว่าตั้งใจจะเข้ามาอยู่แล้วครับ
ตั้งใจจะเข้ามาอยู่แล้ว
อ๋อตั้งใจจะเข้ามาแล้วก็มาจังหวะบวกกับเห็นไลฟ์สดพอดีตรงสเปคพอดีนะฮะ
ไลฟ์ด้วย ถูกใจเลยบอกเอาแบบนี้จัดให้พี่หน่อย
อ๋อ ถ้าวันนั้นขับรถคันนั้นได้ไปก็ขับไปแล้วใช่ไหมฮะไม่รอ <laughs> โอเคได้ครับได้ครับยังไงก็
ได้ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะฮะกับสเต็ปเซตทรงแบบนี้นะครับใช้เงินออกรถนะฮะไม่เยอะนะครับแต่ของพี่จะเป็นเป็นในส่วนของดาวเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคันที่แล้วอ่ะรู้สึกว่าจะไม่กี่หมื่นบาทเท่าไหร่นะ กี่หมื่นนะคันที่แล้ว
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นนะครับคันที่แล้วก็สามารถคือ
คันที่แล้วเขาดาวน้อย
เจ็ดหมื่น ออกไปขนาดนั้นน่ะนะฮะมันแทบจะฟรีดาวแล้วอ่ะถ้าไม่ได้รวมกับในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เจ็ดหมื่น นี่ซื้อไม่ได้หรอกนะครับแต่เราจัดให้เรียบร้อยแล้วก็ลูกค้ากำเงินมา เจ็ดหมื่น ก็ออกรถได้เลยแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องวุ่นวายไปนั่งต่อนู่นนี่นั่นติดตั้งนะฮะโอเคยังไงก็ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณพี่เพชรมากนะครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจฝากแนะนำกันบอกต่อกันด้วยแล้วกันกับน้องศศิวิมลนะฮะ
ทำเสร็จ
ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเควันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
เดี๋ยวออกเลิกนะครับออกเลิกลูกค้าโอเคนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับรถเนี่ยนะครับเอาไป
ค่ะ
ทำในส่วนของรับซื้อเศษเหล็กนะครับบริษัทไหนสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวให้ลองลองไปเช็คราคาประเมินราคากันก่อนเผื่อพี่เพชรให้ราคาดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณมากครับสำหรับการรีวิววันนี้นะครับก็รถซิ่งรถสวยนะครับรถเท่ไม่จำเป็นต้องจอดหล่ออย่างเดียวครับออกไปทำหากินได้ก็เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับผมโอเควันนี้ก็ผม ผู้จัดการอ๋องมหานครนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ